สวัสดีครับ มาอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะพาตัว Samsung ATIV S นะครับ มาทดสอบเล่นเกมกันดีกว่านะครับ ก็แน่นอนว่าในการใช้งานทั่วไปค่าเวลาอย่างดีก็คงเป็นเรื่อง Game นะเข้าไปที่ Game ก็มีดาวน์โหลดเอาไว้พอสมควรนะพวกนี้เป็น trial นะครับ มี Game ฟรีบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูฮึบ Game แรก Fruit Ninja นะครับ จาก Halfbrick เสียงดังไหม อุ้ย อ่ะสามสิบแล้ว Fruit Ninja นะครับ จาก Half Halfbrick โอเค Back เอ่อเซนโหมดแล้วกัน อ่าไม่ได้ เราเป็น classic mode เนียนมากครับ อืม เอาตายเลย อาริไทยสักที น่าจะได้อ๋อ สาม สองสาม สี่ได้นะครับ ห้าก็เห็นเห็นก็ได้อยู่ Game over ก็ถือว่าเนียนๆครับสำหรับ ตัว Fruit Ninja นะครับ เอ่อ มาลองดู Game ถัดไปที่จะทดสอบนะครับ อยากเล่นอะไรดี เออผมเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เป็น Game ที่ใช้สามมิติแต่ว่าไม่ได้ใช้ เยอะนักนะครับ เป็น สาม ดี น่ารักน่ารัก จริงๆต้องเลื่อนสไลด์ทางซ้ายนะกดขึ้นจะกระโดด ปึ๊ดกระโดด อ๋อกดลงผม พลาด อ่ะอีกทีหนึ่ง ขึ้นและลงเท่านั้น คือการใช้หน้าจอนะครับ ก็เป็น Game ที่ง่ายๆนะครับ สามดีน่ารักน่ารัก มาต่อกัน อีก Game เลยนะครับ เป็น เกม Chicken Can Fly แล้วกันนะครับ ไก่บินไม่ได้ เกมนี้น่าเล่นนะครับ แต่ว่าก็เป็น Trial นะครับ เหมือนเดิม Can Fly เป็นยังไง ลองดู มีบอกวิธีนะครับ ก็จะใช้การเอียงเครื่องนะครับ ทดสอบดูว่าซ้ายขวาเป็นยังไงบ้าง ลองเริ่มดู ก็ไก่ลงมาแล้วครับแคนไฟจริงๆด้วยเพราะว่ามันร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ย เอาใหม่ไม่เป็นไรครับ โอ้ย บินเลย ไหวไหมจะไหวไหม ก็บินไม่ได้จริงๆด้วยนะครับไก่ตัวนี้ ก็เป็นแค่ช่วง Game Game นึงที่น่าเล่นนะครับ ก็การทีหน้าจอนะครับเอียงไปมาก็สบายๆนะครับ เอ่อมาทดสอบ อีก Game หนึ่งแล้วครับ เป็น Game ที่ใช้ รถแข่ง เรียบร้อย ก็ การใช้ หน้าจอนะครับเอียงไปมาก็ได้หมดนะครับทั้งแนวตรงนะครับแล้วก็แนว ตั้งนะครับสำหรับ Game นี้ แนวแนวเอียงอ่าแนวนอนนะครับ โอเค ก็มาทดสอบอีก Game ครับ น่าจะเป็น Game สุดท้ายแล้วล่ะ ลอง Sonic ซี ดี แล้วกัน ก็ใช้การ control บนหน้าจอ ก็ ลื่นๆครับ ก็โอเคครับ ก็เล่นหน้าจอใหญ่ๆได้เล่น Game สนุกดีนะครับ หน้าจอ สี่จุดแปด นิ้ว ก็สรุปว่า ใช้เล่น Game ต่างๆ สบายๆนะแต่ว่า Game ทดสอบสามมิติมันจะไม่ได้มี Game ที่มันใช้พลังของเครื่องมากนะครับ ก็แบตก็หมดไปพอสมควรเหมือนกันในการเล่น Game นะครับ ตอนแรกก็เหลืออยู่เยอะ ก็คงเป็นบทสรุปสำหรับการทดสอบเล่น Game นะครับ ว่าโอเค จอใหญ่หน้าจอเล่น Game แบบนี้สบาย แล้วก็น้ำหนักขนาดเครื่องน้ำหนักเบาด้วย ก็ เล่น Game นานๆก็ได้ครับ ก็แต่ว่าความความร้อนนะครับก็มีมีอยู่พอสมควรเหมือนกัน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ กับ Samsung ATIV S กับ การทดสอบเล่น Game ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ